ขับรถระวังนะป๊าป๊า เป็นห่วง โกลเด้นสองตัวก็ล่ามไว้ข้างเสา ยึดตังค์ก็ป่ะน่ะ
ช่วยดันถอยหลังดิ
ฮะ ฮะ
ช่วยดันถอยหลังดิ
มีเท่าไหร่มีค่าน้ำมันเปล่า
นี่น้ำมัน เติมไป
แล้วพรุ่งนี้มีเติม
ที
มี่เติมป่ะน่ะ
นั่น ให้ไว้ห้าร้อยอันเดียว
มีอีกป่ะ
นี่
มีอยู่นะ พอเติมอยู่นะ โอเค ถ้าไม่นั่นแล้วทักน้องมาเด้อ อืม โอนให้ เดี๋ยวไม่มี ไอไปดูแลสวน หญ้า ค่อยไปนะป๊าป๊า โอ้แดดสุดยอด สลบหมด สลบสลาย หนูจูนมันร้อนจะตายจะไปทำไมล่ะลูก ฮะ อยู่ห้องแอร์กันดีๆ พวกมึงไม่ชอบมั้ยเนาะ เฮ้เข้าไป I love you.